ค่ะชื่อร้านใจใสนะคะ เป็นคาเฟ่ด้วย เป็นร้านต้นไม้ด้วย ขายกระถางขายครบหมดเลยค่ะ มีแคคตัสมีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สวนสวยนะคะ ออกนอกสถานที่อีกแล้ว วันหยุดนะคะ วันมาฆบูชา พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศร้านนะคะ คาเฟ่ที่มีต้นไม้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ นี่ก่อนอื่นสิ่งที่สวนสวยชอบนะคะ ต้องมาสั่งเครื่องดื่ม
เชิญครับ
ค่ะ เอาคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยค่ะ
คาปูเย็นหวานน้อยครับ
จ้า นี่นะคะ ขอถ่ายบรรยากาศหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ
ได้ ตามสบายเลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
มีสวนสวยๆด้วยครับ
ค่ะ อืม นี่นะคะมีผ้า
กระเป๋าก็สวยครับเดินดูได้เลยนะครับ
ใช่ มี โอ้โฮ ในร้านนะคะ นี่เป็นร้านคาเฟ่ที่มี เอ่อ งานฝีมือนะคะ หลายอย่างเลย นี่ค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นคาเฟ่ที่สวนสวยชอบมากๆเลยค่ะ มาทีไรต้องแวะนะคะ ตรงนี้ อา มีผ้านะคะ หลายอย่างมากเลยค่ะ ซื้อเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
คาปูชิโน่เย็นครับ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้หลอดครับผม
ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่คาปูชิโน่
เงินทอนสี่สิบบาทครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนได้นะครับวันนี้มีน้ำมะเขือเทศด้วยครับผม
จ้ะ ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ กาแฟคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยของเรานะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะพาทุกคนไปเดินชมสวนรอบๆกันเลยค่ะ มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะกาแฟ อย่างนี้เลยนะคะ กับบรรยากาศสวนสวยๆ นี่ค่ะทุกคนเมื่อเราได้เครื่องดื่มแล้วนะคะ เราก็พร้อมเดินชมสวนกันแล้วค่ะ ทุกคนดูอะไรนี่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ว่าร้านนี้เขามีต้นอะไรบ้างนะคะ เดินทั้งวันก็ไม่หมดนะคะ ร้านใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ต้นไม้นี่เยอะแยะแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่ามีอะไร ใกล้ๆที่สวนสวยยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าพิทูเนียนะคะ ซึ่งมีมากมายหลายสีมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นไม้กระถางเล็กๆเยอะแยะเลยนะคะ ด้านในก็จำหน่ายกระถางเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะ ตกแต่งต้นไม้ตกแต่งสวนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแคคตัสค่ะ ที่มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ เดี๋ยวสวนสวยจะพามาชมนะคะ เริ่มต้นกันที่ต้นนี้เลยค่ะ ริบบิ้นชาลีนะคะ กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการไปตั้งโชว์บนโต๊ะ